ความรักของมุกดาร้อนแรงแต่เต็มไปด้วยข้อกังขา หลายคนสงสัยเธอกำลังคบกับไฮโซหมื่นล้านอย่าง สิทธิ ศรีชวาลา จริงหรือไม่ หลายเสียงลุ้นอยากเห็นภาพคู่รักออกสื่อ แต่บอกเลยว่างานนี้อาจผิดหวัง เพราะเรื่องนี้มีอะไรมากกว่าที่คิด มุกดานรินทร์รัก นางเอกหน้าหวานมากฝีมืออัปเดตสถานะหัวใจแบบไม่มีกักเธอยอมรับความสัมพันธ์กับสิทธิ ศรีชวาลาทายาทหมื่นล้านตระกูลศรีชวาลาเดินหน้าด้วยดีชีวิตรักตอนนี้เป็นสีชมพูสดใสเต็มเปี่ยมเจ้าตัวบอกชัดว่าไม่ได้ปกปิดแต่ก็ยังไม่พร้อมจะเปิดเผยภาพคู่ออกสื่อให้เหตุผลว่าเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวที่รักความสงบไม่ชอบอยู่ในกระแสหรือโดนจับจ้องเกินไป หลายคนน่าจะยังพอมีหวังได้ลุ้นภาพคู่บ้างไหมคำตอบคือค่อนข้างยาก เพราะมุกดาเป็นคน introvert ไม่ชอบโชว์เรื่องรักผ่านโซเชียลแต่ไม่ได้ถึงกับปิดบังเวลามีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันเช่นรับประทานอาหารหรือเดินเล่นตามร้านเธอไม่ได้หลบซ่อนตัวไม่ได้สวมหมวกหรือใส่แว่นบังใดๆใช้ชีวิตตามปกติเพียงแต่ไม่ค่อยมีภาพหลุดหรือร่วมเฟรมให้เห็นในที่สาธารณะ แต่เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่คนรอบตัวก็มักจะสงสัยแอบซุบซิบเวลามุกดาไปไหนกับสิทธิ์บางทีก็อดถามไม่ได้ว่าใช่คนที่เป็นข่าวหรือเปล่า และนี่คือสิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามแม้มุกดาจะไม่ได้ปิดบังแต่ก็เลือกจะไม่แถลงชัดหรือเปิดตัวอย่างเป็นทางการดูเหมือนความสัมพันธ์นี้ยังเดินต่อด้วยจังหวะของตัวเองไม่มีใครรีบร้อนหรือกดดันกันใครที่หวังจะเห็นเซอร์ไพรส์เปิดตัวเร็วๆก็คงต้องรอกันต่อไป มุกดายังให้เหตุผลเพิ่มเติมว่าด้วยนิสัยส่วนตัวเธอไม่ชอบเปิดเผยเรื่องความรักมาตั้งแต่แรกแม้จะรู้ว่าการเปิดตัวเป็นสาธารณะย่อมมีผลกระทบบ้างแต่สำหรับเธอแล้ว มันสำคัญกว่าที่จะรักษาตัวตนรู้สึกสบายใจกับชีวิตและความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องอยู่ในสายตาคนตลอดเวลาอย่างไรก็ตามเธอขอบคุณแฟนๆที่เข้าใจในจุดยืนและให้กำลังใจในเส้นทางการทำงานพร้อมสนับสนุนทุกบทบาทไม่ใช่แค่ในฐานะนางเอกแต่ในทุกๆการเติบโต ที่น่าสนใจอีกอย่างมุกดาเผยว่าตลอดกว่าสิบปีในวงการเธอไม่เคยเปิดตัวแฟนเลยสักครั้งฟังดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากที่ใครจะได้เห็นภาพคู่หวานแต่อย่าเพิ่งหมดหวังเธอทิ้งท้ายด้วยรอยยิ้มว่ายังพอลุ้นได้เสมอ ประเด็นนี้เปิดช่องให้ถกเถียงได้มากคุณคิดเห็นยังไงกันที่ดาราเลือกจะไม่เปิดเผยความสัมพันธ์คู่รักควรเคารพสิทธิส่วนบุคคลหรือไม่หรือสาธารณะควรมีสิทธิ์ได้รับรู้ในเมื่อดาราเป็นบุคคลสาธารณะคุณเห็นด้วยหรือกลายเป็นประเด็นขัดใจเผยมุมมองของคุณในคอมเมนต์ได้เลย